สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคการใช้ตัว Conditional Formatting นะครับในการไฮไลท์แถวของข้อมูลที่เข้าเงื่อนไขอย่างเช่นเงื่อนไขที่เป็นค่าสูงสุด สาม อันดับแรกต่ำสุด สาม อันดับแรกทำนองนั้นนะครับลองมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมมีข้อมูลจังหวัดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่นะครับ ว่าแต่ละจังหวัดมีพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตร หากผมต้องการที่จะเขียน Conditional format เพื่อไฮไลท์นะครับ จังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุด สาม อันดับแรกนะครับ ผมก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าจะเอา สิบ อันดับแรกก็ได้นะครับ ใส่เลข สิบ เข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะไฮไลท์ สิบ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าวิธีการทำแบบนี้ทำยังไง เริ่มต้นมาผมไปเคลียร์ตัว rules ทั้งหมดทิ้งก่อนนะครับ อย่างแรกสุดมาลองดูว่า Excel นะครับ จะมีตัว Conditional format ช่วยอยู่อันหนึ่งนะครับ เราเลือกข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็มาที่ Conditional format แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ top bottom rules เนี่ย ใน Excel ก็จะมีการให้เรากำหนดพวกนี้ได้ สมมติผมเอาง่ายๆนะครับ top สิบ item เนี่ย คลิกไปนะครับ เครื่องก็จะไฮไลท์ตรงนี้นะครับ top สิบ นะฮะ หรือว่าเราจะเอา top ห้า แล้วก็แก้ตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็น top ห้า แล้วก็ตรงสีพวกนี้เราก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน แต่คราวนี้นะครับสังเกตนะครับ เราเลือกข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดพอดีในนี้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขมีคอลัมน์เดียว Excel ก็เลยเดาว่าเราต้องการหาตัว top ของคอลัมน์ที่เป็นพื้นที่นะครับ แต่ประเด็นก็คือตอนที่เราทำแบบนี้เนี่ย Excel จะไฮไลท์เฉพาะคอลัมน์ที่เป็นตัวเลขพื้นที่นะครับ หากผมต้องการไฮไลท์อย่างเช่นกาญจนบุรีเนี่ย เอาทั้งหมดนะครับ ผมจะทำไม่ได้นะครับนะถ้าจะเอาลักษณะแบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับในการที่จะทำ Conditional format เนี่ย ถ้าเราเข้าใจหลักการเราสามารถเขียนสูตรเองได้ วิธีการนะครับเราจะใช้ฟังก์ชันชื่อว่า rank นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ผ่านค่า number อย่างเช่นผมอยากรู้ว่า สี่เจ็ดศูนย์เก้า เนี่ย อยู่อันดับที่เท่าไหร่ของข้อมูลในช่วงนี้นะครับ ของทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ย ผมก็ใส่สูตรแบบนี้เข้าไปดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย rank เอฟ เจ็ด นะครับ เทียบกับ เอฟ เจ็ด ถึง เอฟ แปดสิบสาม งั้นตัว เอฟ เจ็ด นะครับ เป็นอันดับที่ สี่สิบห้า นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแก้สูตรตรงนี้นิดหนึ่ง ตรงนี้ผม fix ไว้นะครับในช่วงข้อมูลนี้ แล้วก็ ผม Copy ตรงนี้ลงมานะครับ มาดูว่าวิธีการใช้ rank ใช้ยังไงเห็นไหมครับ ผมจะได้ตรงนี้นะอย่างเช่นกาญจนบุรีใหญ่เป็นอันดับ สาม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดนครราชสีมา ผมก็สามารถเขียน conditional format แบบนี้ได้ บอกว่าตัวนี้นะครับน้อยกว่าเท่ากับ สาม ก็คือ top สาม นั่นเองใช่ไหมฮะ ผมจะได้ค่า true false ออกมานะครับอพอเราได้แบบนี้นะครับ สูตรที่จะใช้ทำ conditional format ก็คือสูตรนี้นั่นเอง ผมก็ copy ตัวนี้นะครับ copy ตัวสูตรนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เลือกข้อมูลทั้งคอลัมน์นี้ แล้วเราก็มาที่ conditional format นะครับ new rule ตรงนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ เราจะใช้สูตร แล้วสูตรของเราส่งค่ากลับมาเป็น true false อยู่แล้วนะครับ แบบนี้เราก็กด control V แปะเข้าไป แล้วก็ format แล้วเราก็เลือกนะครับ อย่างเช่นไฮไลท์เป็นสีฟ้ากดโอเค กดโอเคนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เหมือนที่ Excel ทำนะครับ ออกมาหนึ่งคอลัมน์เนี่ยคราวนี้เดี๋ยวผมล้างตัว conditional format อันนี้ทิ้งไปนะครับ คราวนี้หากเราต้องการที่จะเอาสูตรนี้นะครับ เพื่อไฮไลท์ทั้งแถวของข้อมูลนะครับ ลองดูนะฮะคราวนี้ผมก็มาเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ แทนที่จะเลือกแค่คอลัมน์พื้นที่เนี่ย ผมเลือกแบบนี้แล้วก็มา conditional format new rule ใหม่นะครับ เลือกตัวนี้ แล้วเราก็แปะสูตรเมื่อกี้ที่เราใช้นะครับเข้าไปแล้วก็ format แล้วก็เลือกสี กดโอเคคราวนี้สังเกตนะครับ สูตรตัวนี้เนี่ย เอ๊ะทำไมคราวนี้มันไฮไลท์เฉพาะคอลัมน์ที่เป็นชื่อ ส่วนคอลัมน์อื่นๆเนี่ยไม่ถูกไฮไลท์ แต่คอลัมน์ที่เป็นชื่อนะครับ มันก็ไฮไลท์ถูกต้องว่าเป็นจังหวัด สาม จังหวัดที่มีพื้นที่สูงที่สุดนะครับ หลักการอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับ conditional format เนี่ย ตอนที่เราทำนะครับ ให้เราคิดแบบนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เราใส่เข้าไปบอก Excel ใช่ไหมครับงั้นภายในของ Excel จะทำแบบนี้นะครับ ก็คือเอาสูตรที่เราเขียนเนี่ย Copy ลงมาข้างล่าง แล้วก็ Copy ไปทางขวานะครับ เช่นอันนี้เนี่ย เรามีทั้งหมดอยู่ ห้า คอลัมน์ใช่ไหมครับ ชื่อไทยชื่ออังกฤษตัวย่อภาคพื้นที่เนี่ย มันจะเอาสูตรนี้ copy ไป แล้วมันจะไฮไลท์นะครับ ตัวสูตรแบบนี้เนี่ยข้างในนะ อันนี้เป็นการทำงานภายในของ Excel เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมก๊อปลงมาให้ดูทั้งหมดก่อนนะครับ แบบนี้สังเกตว่า เอ๊ะ สูตรด้านนี้นะครับ มันเป็น เอ็น เอ ถ้าเราสามารถแก้สูตรตัวนี้นะครับ จุดที่อยู่มุมบนซ้ายมือนะครับ ก็คือบรรทัดแรกเนี่ย แล้วก็คอลัมน์แรกเนี่ย สูตรตัวนี้ถ้าก๊อปไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น false ก็ต้อง false หมด ถ้าเป็น true ก็ต้อง true หมดนะครับ มันถึงจะไฮไลท์เป็นแถวนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามาดูนะครับ สูตรตัวนี้เนี่ย เรามี เอฟ เจ็ด พอ เอฟ เจ็ด ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ในคอลัมน์ G เนี่ย copy ไปทางขวามือเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นตัว จี เจ็ด แล้วก็กลายเป็นตัว H ไล่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสูตรที่เราต้องการจริงๆนะครับ คือเราจะเปรียบเทียบกับคอลัมน์ F เพราะฉะนั้นเราต้อง fix ตัวคอลัมน์ F ตัวนี้ไว้ ใช่ไหมครับ งั้นถ้าเรา fix ตัวคอลัมน์ F ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเราก็ Copy สูตรนี้มาด้าน ขวามือ แล้วก็ Copy ลงมา ข้างล่างด้วยนะครับ คราวนี้มาสังเกตนะครับ หน้าตาของเรา ตัวที่เป็น false ก็จะ false หมด เพราะว่าตอนที่เรา test rank เรา test กับตัวคอลัมน์ F นะครับ ส่วนตัวที่เป็น true ก็จะ true หมดนะฮะ คือให้คิดแบบนี้นะครับ ถ้าเรามี conditional format เนี่ย ภายใน Excel จะทำเป็นตัวสูตรแบบนี้ แล้วก็เอาตัวคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ห้า คอลัมน์เหมือนกันมาทาบไว้กับตัว บี เจ็ด จนถึงตัว เอฟ แปดสิบสาม นะครับ แล้วก็ถ้าตรงไหนนะครับมีค่าเป็น true ตัว conditional format ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้เนี่ย ผมก็ copy สูตรตัวนี้นะครับ กด Ctrl C แล้วกด Escape ไป แล้วก็กลับมาที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของข้อมูลที่เราจะทำ conditional format นะครับ แล้วเราก็มา conditional format คราวนี้มา manage ได้ เพราะเราเคยสร้างไว้แล้วเนี่ย manage แล้วก็มา edit ตรงนี้นะครับ สูตรตัวนี้เราเอาเวอร์ชันใหม่ใส่เข้าไป กดโอเค เดี๋ยวอันนี้ผมเปลี่ยนสีให้ดูด้วยดีกว่านะครับ จะได้เห็นว่ามันเป็นคนละอันกันจริงๆ คราวนี้สมมติเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้มันจะไฮไลท์ทั้งแถวละ นะฮะ อันนี้คือความหมายของมันนะครับ แต่ถ้าในนี้ถ้าเราจะทำให้ดีขึ้นนะครับ สูตรตัวนี้เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นหากผมต้องการเปลี่ยนว่าไฮไลท์ห้าแถวนะครับ วิธีการผมก็มาเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะครับ เป็นตัวลำดับที่ผมต้องการ หรือว่าจริงๆแล้วเราควรจะเขียนให้ลิงก์กับเซลล์นี้ก็ได้ ถ้าผมลิงก์ตัวนี้กับ ซี สาม นะครับ ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ซี สาม แล้วก็ fix ไว้แบบนี้ คราวนี้มันจะไฮไลท์ตามค่าตรงนี้นะครับ ที่อยู่ใน ซี สาม พอผมได้แบบนี้นะครับ ผมก็ Copy ตัวนี้เนี่ย สูตรตัวนี้ กด Ctrl C Copy ไปแล้วก็ Escape แล้วก็กลับมาที่สักจุดหนึ่งของ Conditional Format คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มา Manage Manage เสร็จแล้วก็ Edit ตรงนี้ แล้วตรงนี้ผมก็ Ctrl V แปะสูตรอันใหม่เข้าไปกดโอเค เดี๋ยวนะครับ คราวนี้มันจะไฮไลท์สิบแถวแล้วก็คือ สิบ จังหวัดนั่นเองนะครับ test ง่ายๆนะครับ ผมพิมพ์เลขหนึ่งเข้าไปตัวเดียวนะครับ ก็คือไฮไลท์จังหวัดที่ มีพื้นที่มากที่สุดนั่นเองก็คือเป็นจังหวัด นครราชสีมา อ่ะคราวนี้มาดูนะครับ หากผมต้องการที่จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แทนที่จะไฮไลท์จังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดนะครับ ผมมาเปลี่ยนเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุดนะครับ ในตัวฟังก์ชัน rank นะครับ เราจะ rank ได้สองแบบก็คือจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากนั่นเองนะครับ ถ้าผมมาเติมพารามิเตอร์ตัวที่สามเข้าไปแล้วบอกว่าเป็น ascending นะครับ คือพารามิเตอร์ตัวที่สามถ้าไม่บอกนะครับ จะถือว่าเป็น Descending เนี่ยก็คือการเรียงแบบที่ตัวค่าเยอะๆนะครับ อย่างเช่นพื้นที่ที่สูงที่สุดก็จะเป็นอันดับหนึ่ง พื้นที่สูงรองลงมาก็เป็นอันดับสอง แต่ถ้าเราจะเรียงสลับกันนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้เป็น ascending นะครับ ตรงนี้พอเป็น ascending นะครับ ก็จะกลายเป็นเรียงสลับกัน ก็คือจังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุดจะได้เป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับ งั้นสูตรที่เราเขียนก็คือเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มา copy สูตรนี้นะครับ copy ตัวนี้เนี่ย แล้วก็กลับมาที่ส่วนหนึ่งของตัวข้อมูลที่มี Conditional format มาคลิกตรงนี้ manage แล้วก็มา edit ตรงนี้ แล้วก็แปะสูตรอันใหม่เข้าไป กดโอเค ดูนะครับ คราวนี้เนี่ยลองมาหาดูนะครับ ตอนที่ไฮไลท์จะกลายเป็นไฮไลท์จังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุดละ สมุทรสงครามนะครับ เพราะอันนี้ผมเลือกแค่หนึ่งแถวอยู่ ถ้าผมเลือกเป็นห้าแถว ตรงนี้ก็คือจะได้จังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุด ห้า อันดับแรกออกมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัววิธีการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย คอลัมน์พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ อันนี้ผมแค่เขียนเพื่อให้ดูว่าวิธีการทำงานภายในของ Conditional format เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็สามารถที่จะเคลียร์ลบตรงนี้ สูตรพวกนี้ออกไปได้ละ ตัวค่าพวกนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ เอา สิบ จังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุดนะครับ กรุงเทพก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ สิบ จังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุดของประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น bottom เดี๋ยวจะได้ไม่งงเอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการสร้างตัว Conditional format เพื่อให้ไฮไลท์ข้อมูลแบบที่เป็นสูงสุดต่ำสุดกี่อันดับในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ